ห้ามเด็ดขาด คนกากบาทกลางฝ่ามือ อย่าทำอาชีพนี้ จะรวยยาก สำรวจด่วน ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ ห้ามทำเด็ดขาด คนกากบาทกลางฝ่ามือ อย่าทำอาชีพนี้ จะรวยยาก เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ และเป็นการเปิดโชครับทรัพย์ก่อนนะคะ ถ้าหากพร้อมกันแล้ว เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ท่านผู้ฟังคะ อาชีพต้องห้ามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ มีใครทำแล้วเจริญอยู่ยาวยาวบ้างไหมคะ อาชีพต้องห้ามที่เห็นทำกันมากมาย แรกๆก็ไปได้ดี มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ แต่ระยะยาวก็เห็นต้องปิดกิจการไปมากมาย มีบ้างไหมที่ทำอาชีพเหล่านี้แล้วเจริญขึ้นอย่างยาวนาน มิจฉาวนิชา คือการค้าขายที่ผิดไม่ชอบธรรม หมายถึงบุคคลไม่ควรค้าขายสิ่งเหล่านี้ ซึ่งถือว่าเป็นอันตรายต่อเพื่อนมนุษย์ ต่อสัตว์ และต่อสภาพแวดล้อม และต่อตนเอง ทั้งในปัจจุบัน และเมื่อละโลกไปแล้ว ประกอบด้วย 1. สัตถวนิชา คือการขายอาวุธ 2. สัตตวนิชา หมายถึงการค้ามนุษย์ 3. มังสวนิชา หมายถึงค้าขายสัตว์เพื่อนำไปฆ่า หรือการส่งเสริมให้ทำผิดศีลข้อที่ 1 4. มัชฌวนิชา หมายถึงการค้าขายน้ำเมา ตลอดจนค้าขายสารเสพติดทุกชนิด 5. วิสวนิชา หมายถึงการค้าขายยาพิษ ซึ่งเป็นอันตรายต่อผู้ใช้ รวมทั้งเป็นอันตรายต่อสัตว์ ท่านผู้ฟังคะ บนเส้นสายลายมือของท่านนั้น มีสัญลักษณ์ เครื่องหมายกากบาทหรือไม่ ถ้ามีคุณอย่าทำอาชีพเหล่านี้เด็ดขาดนะคะ เพราะว่าทำแล้วมันรวยยาก คนที่มีเส้นกากบาทบนฝ่ามือ ปรากฏขึ้นหลายๆจุด ยิ่งมีเยอะชีวิตของคุณยิ่งต้องต่อสู้อย่างหนักหน่วง ชีวิตนี้ของคุณไม่มีแต้มต่อในชีวิต ทำอะไรแล้วก็แล้วแต่นั่นต้องบากบั่นฝ่าฟันด้วยตัวเอง ตั้งแต่เล็กจนโต ชีวิตนี้เป็นดวงชะตาที่ตอนเด็กๆเคยเฉียดตายมาแล้ว เป็นคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้น จึงจะต้องทำใจว่าเราให้ใคร เราช่วยอะไรใครไปแล้ว มันก็แล้วไป แล้วกันไป ในวันนี้เราจะมาพูดถึงอาชีพ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือไม่ควรทำ อย่างแรกก็คืออาชีพกงสี คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง คุณเหมือนกับเป็นหัวหน้าเรือใหญ่ในการเลี้ยงครอบครัว คนในครอบครัวไม่สนใจคุณ เขาจะสร้างหนี้ทำอะไรมาก็แล้วแต่ คุณจะเป็นคนไปบริหารจัดการ แต่ว่าคุณทำมาด้วยความยากลำบากยากเข็ญ แต่ถึงเวลาแบ่งผลประโยชน์ เขาก็จะเอาในส่วนของเขาที่เขาต้องได้ หรือลุกลามมาเอาในส่วนของเราไปด้วยซ้ำ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือมักจะเหนื่อยเปล่าและเหนื่อยใจ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูง ซึ่งอาชีพที่คนมีกากบาทกลางฝ่ามือไม่ควรทำอย่างที่สองก็คือ อาชีพพนักงาน ถ้าคุณเป็นพนักงานบริษัท คุณจะเป็นยอดฝีมือในสิ่งที่คุณทำ แต่ว่าบริษัทตอบแทนคุณได้ไม่เท่าที่ควร คุณทำผลกำไรให้บริษัทมากมายมหาศาล แต่เขาก็ให้เงินเดือนคุณ แต่ว่าถ้าเทียบกับมูลค่าที่คุณสร้างให้แล้ว ก็ต้องบอกว่าคุณสร้างได้มากกว่า คุณมีโอกาสในการที่จะเป็นหัวหน้าทีม นำพาทีม แต่ถึงเวลาเขาก็จะถีบหัวคุณออกก่อน เขาไม่ได้ให้ตำแหน่งคุณก่อน คุณเป็นหมานอกสายตา เขาให้คนอื่น เพราะฉะนั้นคุณก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนคนทำงานปิดทองหลังพระ ไม่พูดไม่บ่น คุณเป็นคนที่มีความสามารถ ถ้าใครรู้จักใช้ประโยชน์จากคุณ มันก็สุดยอด เขาได้รับผลประโยชน์เต็มๆ คุณเปรียบเสมือนดิน ดินก็คือใครเขาอยากได้ผลประโยชน์จากคุณ เขาก็เอาเมล็ดพันธุ์มาโยนให้ มาโยนใส่ไว้ในดิน แล้วเขาก็ไม่ได้มารดน้ำมาดูแล เขาก็ปล่อยให้ฝนฟ้ามันตกเอง ปล่อยให้ดินเป็นผู้เลี้ยงดู เพราะฉะนั้นในหลายๆครั้งในชีวิตคุณ เวลาใครก็แล้วแต่เขาอยากจะใช้งานคุณ เขาก็แค่ชม หรือเขามอบหัวโขนให้คุณ ให้คุณเป็นหัวหน้า ให้คุณเป็นผู้นำ คุณสู้สุดใจ ขาดดิ้น นำพาครอบครัว นำพาองค์กร ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหา ผ่านวิกฤตทั้งหลายทั้งปวงได้ แต่เมื่อผ่านไปได้เท่านั้นแหละ เสร็จ ฆ่าโคถึก เสร็จศึกฆ่าขุนพล ถีบหัวคุณออก การประกอบอาชีพ เป็นลูกน้องเขาก็สามารถทำได้ แต่ว่าทำได้แค่ไม่เกิน5 ปี ไม่เกิน10 ปี เพราะไม่งั้นแล้ว คุณจะไปทำอย่างอื่นไม่ได้แล้ว คุณจะเป็นลูกน้องเขาทั้งชีวิต จึงแนะนำว่าในระหว่างนี้ให้คุณเรียนรู้ ทำอาชีพอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณถนัด สร้างทางคู่ขนานไปด้วย ชะตาของคุณเหมาะแก่การเป็นเจ้าของธุรกิจ แต่การเป็นเจ้าของธุรกิจของคุณไม่ควรขายของเงินติด เพราะการขายของเงินติดของคุณมันเรียกเก็บเงินยากเหลือเกิน รวมทั้งการปล่อยเงินกู้ คนทำธุรกิจปล่อยเงินกู้ ทวงยากทวงเย็น บางคนถูกเบี้ยวด้วยซ้ำไป บางคนไม่มีไม่หนีไม่จ่าย คุณก็ต้องพูดดีกับเขา เราอยากได้เงินเราคืน ก็ต้องบอกแบบนั้น อาจจะใช้เวลาเป็นหลักปี เป็นหลายปี แต่มันจะได้เบี้ยหัวแตก มันก็จะได้ ส่วนถ้าเราทำธุรกิจส่วนตัว คุณมีโอกาสร่ำรวย แต่ดวงชะตาชีวิตของคุณต้องทำงานบริษัทของคุณ หรือว่าทำงานของคุณที่คุณเป็นเจ้าของ การบริหารจัดการต้องเป็นรูปแบบของบริษัท ไม่ใช่รูปแบบของครอบครัว คือทำธุรกิจครอบครัวไม่ได้ คือเอาพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอา ลูกหลานมาเป็นลูกน้องไม่ได้ เพราะคุณคุมเขาไม่ได้ คุณสั่งเขาไม่ได้ ทำโทษไม่ได้ สุดท้ายท้ายสุด คุณก็ต้องไปง้อเขา ไปใช้หนี้แทนเขา ไปจัดการแทนเขา ไปแบกภาระแทนเขา และเขาก็จะไม่เห็นคุณค่าของคุณ เพราะฉะนั้นคุณทำงานจึงเอาครอบครัวมาเป็นลูกน้องบริวารไม่ได้ และถ้าคุณเอาคนอื่นมาเป็นลูกน้อง คุณจะปกครองแบบพี่ปกครองน้องไม่ได้ จะรักเหมือนกันกับคนในครอบครัวก็ไม่ได้ แต่ก็คือให้ทำงาน งานก็คืองาน ปกครองเหมือนเจ้านายกับลูกน้อง มีเส้นบางๆก็คือ อย่าเอาตัวเองเป็นพี่ อย่าเอาตัวเองเป็นผู้ดูแล ไม่งั้นก็ถึงคราวซวยเช่นกัน เพราะว่ากรรมของคุณเป็นแบบนั้น คนรอบตัวคุณเป็นคนที่จะจ้องทรยศหักหลังคุณ มันก็คือเป็นเรื่องของกรรมนั่นเองค่ะ ชีวิตนี้ของคุณเกิดมาเหมือนถูกคนอื่นเขาเอาเปรียบหมด คุณคิดทำชั่วไม่ค่อยได้ แค่คิดกรรมก็เล่นงานคุณแล้ว เพราะฉะนั้นในชีวิตนี้จึงต้องทำสัมมาอาชีพ คุณทำหวยคุณก็ไม่ขึ้น แต่ถ้าการจะซื้อหวยชะตาของคุณมันก็ซื้อ คือซื้อน้อยแต่ได้ แต่ถ้าซื้อเยอะจะไม่ได้ นอกจากว่าเป็นคนทำบุญบ่อยๆ เกี่ยวกับการให้ทาน การทำบุญกับหมากับแมวจรจัด อย่างนี้บ่อยๆ ก็จะมีโชค คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ อาชีพที่เหมาะสมที่สุดก็คือ เจ้าของธุรกิจ อาชีพที่ไม่ควรทำก็คือการเป็นลูกน้อง ลูกจ้าง เพราะว่าคุณจะปั่นให้ธุรกิจเขาร่ำรวย เพราะฉะนั้นชีวิตของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จึงเป็นดวงชะตาที่ต้องทำด้วยตัวเองดีที่สุด แล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ชีวิตของคุณก็จะประสบความสำเร็จได้ ท่านผู้ฟังคะ พระพุทธองค์ตรัสว่า เชื่อหมดก็เป็นบาป ไม่เชื่อก็เป็นบาป ท่านจึงให้เชื่อเกิน 50% ขึ้นไปก่อน จากการใช้เหตุผลหลายอย่างมาประกอบรวมกัน รวมถึงถามผู้ที่มีจิตญาณภาวนามาดีแล้ว ที่เราเชื่อใจท่านว่าสิ่งที่เขาพูดมาเป็นจริงหรือเป็นเท็จ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอน เพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ